เช่นเคยนะครับเรามาเจอกันทุกวันเสาร์ทุ่มหนึ่งถึง2ทุ่มนะครับและผมเฮีย Shaw Sherry Duck รักนะจุ๊บจุ๊บดำเนินยิ้มเป็นเพื่อนคุณผู้ชมที่นี่ด้วยรอยยิ้มมิตรภาพกำลังใจสาระและบันเทิงครบรถครับ
สวัสดีครับผมกบบ้ากรอนอ้อนกับช่วง ยิ้มดังฟังกรอนณร้านเด็ดเจ็ดย่านน้ำ
ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลาก
แม่วันนี้มางานสามบุรีเขาบอกงานกินกุ้งเข้ามานี่เจอตู้กุ้งก่อนเลยขอลองหน่อยเขาบอกว่าจับยากจับเย็น
เบื่อมากเลยอ่ะไม่อยากไปทำงานไม่อยากทำอะไรเลยอ่ะ
ปลาเหลือ1 ใน 3แล้วนะคะ อาสาเราว่าไงคะ
แล้วมีประโยคนี้ครับที่ทำให้ผมภูมิใจและรู้สึกรักและอยู่ได้กับอาชีพนี้ก็คือว่าลูกค้าแทบจะ 100% ที่มากินครั้งแรกจะพูดเสมอว่าอุ้ย อร่อยนะ
และนั่นคือไฮไลท์ที่จะ เจอกันในวันนี้ตลอดเกือบ1 ชั่วโมงที่นี่ครับ
ยิ้มดัง ยิ้มดัง